พูดคุยกันในวันนี้นะคะ กับอาจารย์ประพาสบุญชื่นค่ะ อาจารย์ประพาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ เนี่ยชวนอาจารย์มานะคะ ในทุกๆเดือนก็อยากชวนอาจารย์คุยเรื่องของเคสหุ้น บางทีเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของปัจจุบันแต่อยากให้ผู้ชมดูว่าในอดีตมันเกิดอะไรขึ้น บางคนไม่ทัน บางคนไม่ทันไม่เป็นไร เพราะว่าอันเนี้ยเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สี่สาม แล้วเหตุการณ์มันก็ผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันหนึ่งอ่ะเราเกือบลืมเขาไปเนี่ยอาจารย์ จนกระทั่งมันนึกขึ้นได้ช่วงช่วงปลายเดือนที่แล้วเราก็บอกว่าแหมต้องหยิบเคสนี้มาชวนอาจารย์คุยซะละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ
ใช่ใช่
หุ้นของ BEAUTY อาจารย์เคยเห็นไหมเคยเห็นคลิปที่เป็นนักท่องเที่ยวจีนแล้วเข้าไปในร้านแล้วแบบโกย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 ของลงตะกร้าไหม
โอ้เคยเห็น ใช่ใช่ ใช่ครับเคยเห็นครับเคยเห็นครับจริงๆส่วนตัวต้องบอกว่าก็มีประสบการณ์ในการลงทุนหุ้นนี้มาก่อนด้วยครับ
อืม อ่านี่ไงเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งเพราะว่า
ครับ
ถ้าอาจารย์ลงทุนถ้าอาจารย์ลงทุนต้องบอกว่าอาจารย์เป็นสาย วี ไอ นะถ้าอาจารย์ลงทุนแปลว่าอาจารย์ก็ตามเรื่องงบแล้วก็เห็นงบเขาโตถูกไหม
ครับครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เห็นโอกาสในการลงทุนในหุ้นเขาอาจารย์เริ่มเห็นเมื่อไหร่
คือต้องบอกว่าเอ่อ BEAUTY นะครับเขาเข้าตลาดมาในช่วงสักปี สองพันสิบสอง สิบสอง สองพันสิบสาม ประมาณนั้นนะครับนะ
ค่ะ
แล้วก็แรกๆเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาก็เติบโตได้ดีนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยมาเริ่มเห็นกระแสนะครับของสินค้าของเขาเนี่ยมันเริ่มได้รับความนิยมจากคนจีนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอ่าจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ผมรู้สึกว่ามันตลาดมันใหญ่มากคุณคุณจอยนึกออกใช่ไหมมันตลาดมันใหญ่มากอ่ะเพราะคนจีนมันโอ้โหประชากรเป็นพันล้านเนี่ยถ้าเขาชอบสินค้าเราเนี่ยโอ้โหมันก็กำลังซื้อเขาสูงกว่าเราหลายเท่านะก็เป็นเป็น
อืม อืม
timing ที่ผมรู้สึกว่าธุรกิจเนี้ยน่าสนใจมากๆอ่าแล้วก็ประกอบกับว่าผมคิดว่าตัวธุรกิจเนี่ยจริงๆก็น่าสนใจครับในมุมที่ว่าราคาสินค้าเนี่ยเป็นกลุ่ม
อืม
mass อ่าคือราคามันมันมันจับต้องง่ายครับร้อยสองร้อยบาทเนี่ยซื้อได้แหละนะครับนะแล้วก็มีเอ่อสาขาเนี่ยเติบโตค่อนข้างรวดเร็ว
อืม
อ่าเข้าถึงคนได้หลากหลายมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน prime area เช่นแบบสยามหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นครับก็ผมเลยคิดว่าเป็นหลักๆเนี่ยคือราคาสินค้าเนี่ยเข้าถึงกลุ่ม mass ได้นะครับสองเนี่ยก็มีการเติบโตของสาขาที่ผมว่ามันคิดก็เบื้องต้นนะฮะคิดว่าดูไม่ยากนะเพราะว่าพอสาขามันขยายเนี่ยมันเพิ่ม
อืม
location เนี่ยก็ทำให้ยอดขายเนี่ยสามารถคูณตาม location ได้จริงไหมครับอ่า
คือ story ทุกอย่างมันสนับสนุนหมดเลยในฐานะที่เขาเป็น growth stock ในเวลานั้น
ประมาณนี้ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
อืมแล้วมันมันคือมันมันไม่ใช่การตอนนั้นนะคะไม่รู้อาจารย์คิดเหมือนกันไหม
ครับ
มันไม่ใช่เป็นการเหมือนกับเราสร้าง story แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ทำได้จริงนะสาขาเขาอยู่ในจุดที่คนไปคนไปซื้อได้ง่ายเราเห็นนักท่องเที่ยวจีนไปรอหน้าร้านจริงๆแบบนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อืม แล้วมันมาสะท้อนที่งบการเงินแน่นอนว่างบการเงินของ
ใช่ ครับ
BEAUTY โตนะคะคุณผู้ชมโตแบบมีนัยยะและไม่ใช่โตแบบมีนัยยะแค่ปีเดียวด้วย
ใช่ครับ ใช่
โตหลายปี
อันนี้ผม
โตหลายปีแบบมีนัยยะด้วย
ใช่ อา ใช่ครับ อันนี้ผมมีเอางบมาให้ดูด้วยนะครับนะว่า
ได้เลยค่ะ
งบของตัว BEAUTY เนี่ยนะครับนะเขาก็เติบโตขึ้นนะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ที่เข้ามาเต็มปีปีแรกนะครับ จาก เก้าร้อย กว่าล้านนะครับ เป็น พันสามร้อย พันเจ็ดร้อย สองพันห้าร้อย สามพันเจ็ดร้อย
อืม
โอ้โหเรียกได้ว่าโตแบบ สามสี่ เท่าอะครับ คุณจอย
ซึ่งอาจารย์อาจารย์ได้มีตั้งข้อสงสัย
ในเทียบระยะ สี่ห้าปี
อาจารย์สงสัยไหมตอนที่เขาเห็นงบเขาโตแบบนั้น
คืออันเนี้ยพูดตรงๆเลยนะครับว่า คือในงบเนี่ยผมว่ามันมันมันก็แอบมันแอบดูยากครับ ว่าว่าปัญหามันจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนะ เพราะว่าตัวสินค้าเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นสินค้าที่มันจับต้องได้ง่าย
อืมอืม
คือมันจะไม่เหมือนพวกธุรกิจ บี ทู บี ใช่ไหมคุณจอยที่มันแบบเราอะแบบโอ้โหเข้าถึงตัวธุรกิจเขายากมากใช่ไหมครับ แต่นี่มันเป็น บี ทู ซี อะที่เราแบบเราก็ไปที่สาขาได้ เรานับยอดบิลต่อสาขาได้คุณจอย
อืม
พอเรานับนับแล้วเราจับมาลองคูณดูเออมันก็ใกล้เคียงอย่างเงี้ย ผมเลยคิดว่าตอนแรกๆเนี่ยผมคิดว่าเราก็เรารู้สึกว่ามันก็เป็นมันก็เรียวอ่ะมันก็จริงอ่ะประมาณนี้นะครับเอ่อทีนี้แต่ตั้งแต่เนี่ยเขาเริ่มไปขายให้คนจีนมากขึ้นนะครับเริ่มขายของให้คนจีนมากขึ้นเนี่ยผมว่าตัวเลขเนี้ยมันก็เริ่มแบบไฮป์มากๆแล้วอ่าสูงมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเลขเนี่ยเริ่มเริ่มแปลกๆจนกระทั่งมันเริ่มมีตัวเลขอ่ะมันโตแต่เริ่มมีข้อสังเกตคุณจอยว่าเอ๊ะทำไมไปเช็คหลายๆสาขาแล้วเนี่ยปรากฏว่าจำนวนคนลูกค้าเนี่ยที่เข้าร้านเนี่ยเอ๊ะมันดูไม่เยอะเมื่อคูณจากเขาเรียกว่าเหมือนยอดขายต่อบิลใช่ไหมฮะออกมาแล้วเนี่ยเอ๊ะมันดูเหมือนไม่ใกล้เคียงกับยอดขายจริงๆที่มันเกิดขึ้นอ่าอันเนี้ยมันก็เริ่มเป็นข้อสงสัยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มเริ่มเกิดความกังวลก่อน
อืม อืม อาจารย์เริ่มเอ๊ะปีไหน
เกิดความกังวล
เพราะว่าการเติบโตของเขาเติบโตต่อเนื่องหลายปีนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เริ่มเอ๊ะปีไหน
ใช่จริงจริงๆต้องบอกว่ามาเอ๊ะจริงๆตอน คิว หนึ่ง ปีหนึ่งแปดครับ
อืม ก็หลายปีห้าหกปีอยู่
อ่าคิว หนึ่ง ใช่ถูกต้องใช่ครับมาเอ๊ะจริงๆอ่ะ คิว หนึ่ง ปีหนึ่งแปดครับที่จริงต้องอันนี้ต้องบอกนะครับว่าอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับนักลงทุนคนอื่นๆนะครับคุณจอยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนเมืองไทยเราก็มี community เกี่ยวกับนักลงทุนอยู่แล้วจริงไหมครับนะแล้วก็ปรากฏว่า
ใช่ใช่
มีคนอื่นๆแหละคุณจอยที่เขาแบบขยันมากๆอย่างเงี้ยคุณจอยแล้วเขาก็ไปนั่งเฝ้าไปนั่งนับบิลกันคุณจอยเออ
อืม จริง อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่อาจารย์ประภาสเล่าอ่ะถูกต้องเลย มันก็เลยเป็นที่มาว่าเออเราบางทีเราอาจจะต้องมีสังคมนักลงทุนเนาะ เพราะบางคนที่เขาไปไปเฝ้าจริงๆ
ใช่ใช่
เขาตามหุ้นตัวนี้จริงๆ เขาไปเฝ้าจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็ดูบิลอย่างที่อาจารย์ประภาสเล่าเลย
ใช่
คือ เอ๊ะ ดูแล้วมันไม่สอดคล้องเลยนะ มันไม่น่าจะคูณกันออกมาเป็นตั่วเลขแบบนั้นได้
ใช
มันเกิดจากการตั้งข้อสังเกตแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับถูกต้อง ใช่แล้วถูกต้องดังนั้นเคสเนี้ยอยากจะเล่าให้ฟังเพื่อนๆฟังด้วยนะครับว่าคือในงบอะคุณจอยมันดูยากมากเพราะในงบมันดูมันดูจะบอกว่าไงดีมันดูไม่ไม่ค่อยเห็นความผิดปกติเท่าไหร่นะ
อืม อืม
ใช้คำนี้เอ่อมีตัวเลขเดียวที่ผิดปกติจริงๆนะที่ที่ผมรู้สึกว่าผิดปกติแต่ว่ามันมันก็เอ๊ะนิดนึงอะแต่ว่าไม่ยังไม่มากอะนะครับก็คือตัวตัวลูกหนี้การค้า
ค่ะ
อ่าเนี่ยให้ดูลูกหนี้การค้าครับ ลูกหนี้การค้าเนี่ยนะครับนะปกติเนี่ยเขาจะแบบอยู่ค่อนข้างน้อยคุณจอยเนี่ยยี่สิบสี่สิบเนี่ยเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ แต่จู่ๆเนี่ยปี สิบเจ็ด ครับคุณจอยมันเริ่มต้นผิดปกติ ก็คือจาก สี่สิบ ล้านเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มไต่ระดับขึ้นมาครับ เป็น เจ็ดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบห้า
อืม
จอยสังเกตไหมว่าตัวลูกหนี้การค้าเนี่ยมันเพิ่มกระโดดขึ้นมาตั้งโอ้โหกี่เด้งนะครับสามเท่าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับสามเท่านะครับ
อืม
ในขณะที่รายได้เนี่ยมันไม่ได้โตขนาดนั้นในปี สิบเจ็ดอะนะครับ รายได้เนี่ยปี สิบเจ็ด เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ลูกหนี้เนี่ยมันโตขึ้นมานะครับอันเนี้ยมันเริ่มน่ากังวลคุณจอยเพราะว่าการที่เขามีลูกหนี้การค้าเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าเขาเนี่ยเริ่มขายส่ง เริ่มขายส่งอ่าคือขายปลีกเนี่ยมันไม่น่ากังวลคุณจอย
อืม
ไอ้ตอนขายปลีกเนี่ยลูกค้าซื้อเงินสดอยู่แล้วจริงไหมครับมันก็จบจริงไหมครับ
ค่ะ ใช่
แต่พอขายส่งเนี่ยมันเริ่มน่ากังวลว่าเอ๊ะการที่ลูกหนี้เนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลเนี่ยนะครับคำถามคือมันเป็น
อืม
บี ทู บี ซึ่งเราเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรเดียไปตรวจสอบมันได้ยากมากขึ้น
ค่ะ
จริงไหมฮะอ่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยพอเนี่ยพอธุรกิจนะที่เดิมเขาขาย บี ทู ซี ดีๆอยู่แล้วครับอย่างเงี้ยมันงบมันดูง่ายดูง่ายมากนะครับแต่พอเขาเริ่มขาย บี ทู ซี บี ทู บี ปั๊บเนี่ยเงี้ยเราเข้าเข้าถึงข้อมูลเริ่มยากแหละอย่างเงี้ยเราก็เริ่มตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเอ๊ะมันมันก็เหมือนแต่ยังไม่ใช่
อืม
red flag นะก็ประมาณอาจจะ yellow flag อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยต้องมีธงเหลืองปักไว้สักหน่อยนึงว่าลูกหนี้มันโตขึ้นเยอะแล้วก็ต้องคอยติดตามลูกหนี้อย่างต่อเนื่องเงี้ยคุณจอยว่าเอ๊ะลูกหนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็เป็นเป็นจุดสังเกตเล็กๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมากๆเนี่ยก็คือตอน
ค่ะ
คิว หนึ่ง ปี สองพันสิบแปด ที่ที่เริ่มมีคนค้นพบว่าไอ้ตัวเขาคือคนคนนี้เขา track ตัวเลขนี่ครับทุกเดือนเลยคุณจอย หลายสาขาทุกเดือนเออทุกเดือนเลย ดังนั้นเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเลยคุณจอยว่าเอ่อ volume แต่ละสาขาเนี่ยมันเริ่มลดลงอ่ามันเริ่มลดลงอ่าครับประมาณนี้ก็เลยทำให้เอ่อพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะ
อืม
action take action กันแล้วนะครับว่าเอถ้าตัวเลขมันลดลงเนี่ย
ค่ะ
decline เนี่ยแน่นอนว่าถ้าตลาดยังไม่รับรู้ในงบนะในงบนะครับแน่นอนว่ามันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของฝั่ง downside ที่ทำให้ราคาหุ้นอ่ะลงแรงๆหรือลงหนักๆได้เหตุผลเป็นอย่างนี้คุณจอยเพราะว่าตอนนั้นมีอีกเหตุผลข้อหนึ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามันตึงเกินไปก็คือตัวค่า พี อี
อืม
ตอน peak ๆอะคุณจอยครับตอนที่ราคาประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทนะครับนะ
ค่ะ
ตอน peak ๆเนี่ยมัน peak ที่ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
ใช่
ตอน peak เนี่ยครับ พี อี เนี่ยสูงประมาณเจ็ดสิบเท่า
<chuckles> ค่ะ
พี อี เจ็ดสิบเท่าคุณจอยอันนี้คืออันนี้คือ
อืม
พี อี ล่วงหน้าด้วยนะอ่าคือ forward พี อี แล้วด้วยนะไม่ใช่ trailing ด้วยนะ
ค่ะ อืม
เออคือทุกคนเรามองล่วงหน้าอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เป็น forward พี อี เนี่ยประมาณเจ็ดสิบเท่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันคือยอดเขาอันหนาวเหน็บแหละอ่ามันคือยอดเขาอันหนาวเหน็บแหละนะดังนั้นเนี่ยเอ่อนักลงทุนเนี่ยที่เราเป็น วี ไอ ก็จริงแต่ว่าพอราคาหุ้นมันขึ้นไปสูงขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แหละไม่ค่อยสบายใจแหละอ่าเพราะว่าหนึ่งเรารู้ว่าราคาหุ้นมันมัน
อืม
มันมันเขาเรียกตอบสนองความโลภมากเกินไป ใช่ไหมครับนะหนึ่งนะครับสองเนี่ยเอ่อพอมันราคาหุ้นมันสูงมากใช่ไหมคุณจอย มันจะเปิด downside ให้มันกว้างมากขึ้น
อืม
อ่าเปิด downside ให้มันมากกว้างมากขึ้น ในกรณีที่ถ้ามันผิดพลาดหรือผิดเป้านึกออกใช่ไหมฮะอ่าถ้าผิดพลาดหรือผิดเป้าเนี่ยโอ้โหราคาหุ้นมันลงได้แรงมาก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมว่าพวกเราเนี่ยก็อยู่ในความแบบความกังวลกันมากๆแล้วว่ามันมันน่าจะเกินไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยพอเราเห็นภาพว่ารู้สึกว่ามันไม่ดี ต้องบอกตรงๆนะครับว่าวันนั้นเราก็ไม่ได้รู้กันคุณจอยว่า ว่าเฮ้ยมันจะลงได้ขนาดนี้ เรียนตามตรงว่าเราก็เราก็นึกไม่ถึงนะ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าโอเคแล้วเราควรพอใจกับสิ่งที่ที่เราได้รับแหละอ่าที่เราได้รับแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ประมาณนี้ ซึ่งตัวจริงต้องบอกว่าหุ้นนี้เป็นหุ้นสิบเด้งแต่ว่าตัวผมเองก็ไม่ไม่ได้ซื้อตอนถูกๆนะคุณจอย คือส่วนตัวก็เป็นคนที่ตอนที่เข้ามาปีแรกผมก็มองไม่ค่อยออกว่าแบบเอ๊ะมันจะโตจริงเหรออะไรเงี้ยผมก็จะเพิ่งจะมาเห็นตอนที่มันเอ่อขายคนจีนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ผมรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจอะไรเงี้ยเท่านั้นเองครับก็ก็ได้มานิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก
อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าก็ให้เห็นภาพว่าพอราคามันสูงสูงมากๆเนี่ยผมว่าการลงทุนเราก็ต้องต้องต้องระวังเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นอ่าครับว่า
ที่บอกว่าต้องระวังอย่างที่อาจารย์อาจารย์ประภาสเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือใช้เวลา หก ปีขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ แต่ใช้เวลาไม่ถึง
ครับ
สอง ปีนะคะคุณผู้ชม ลงมาเท่าเดิม
ใช่ ที่เดิมเลย
ที่เดิมที่เขาขึ้นไป
ใช่ใช่
แต่ว่า
ใช่
ตอนที่ พี อี เจ็ดสิบ เท่า
ครับ
อาจารย์มุมตอนนั้นเริ่มเปลี่ยนหรือยังพอเราเริ่มเห็นเริ่มเห็นสัญญาณเตือนว่ายอดขายมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดแล้วเนี่ยกับ พีอีที่
ครับ
เจ็ดสิบ เท่าเราเริ่มเราเริ่มลดพอร์ตแล้วหรือยังเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเรายังเชื่อว่ากำไรยังจะโตนะเดี๋ยวสุดท้าย
ครับ ครับ
พี อี มันจะลงไง
ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าพอเราเอ๊ะว่ากำไรมันอาจจะไม่ใช่แล้วนะณจุดจุดนั้นเราตัดสินใจเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ก็อย่างที่อย่างที่แจ้งนะคุณจอยเพราะโดย nature ตัวผมเองผมรู้สึกว่าเราก็จะไม่ไม่ได้โลภมากเกินไปอ่ะคุณจอยคือความหมายคือเราไม่ได้อยากโอ้โหไปจนสุดทางของเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราได้ได้
ไม่สิเราต้องอยากขายที่สูงที่สุดสิ
โอ้ยผมว่ามันเกิดขึ้นยากคุณจอย
<laughs> ยากจริงยากจริง
คือเพราะอย่างนี้ ยากยากคือคือจากประสบการณ์ผมนะผมมองแบบนี้คุณจอยผมมองว่าการลงทุนเนี่ยคุณจอยเราแบ่งกันคุณจอยคือผมต้องบอกว่าในชีวิตผมอะขายหมูเยอะมาก
ค่ะ
อ่าขายหมูเยอะมากแต่ผมรู้สึกว่าผมพอใจ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่สามารถที่จะรับความเสี่ยงที่แบบ downside มันเปิดกว้างมากๆได้มากนักอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามีความกังวลนะคุณจอยก็เลยทำผมก็จะทำให้ผมเนี่ยขายหมูบ่อยๆประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่าผมเออไม่เป็นไรผมไม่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 ซีเรียสเพราะว่าเออขายหมูแต่แปลว่าเราสามารถ
อืม
secure กำไรที่เราสามารถทำได้มาแล้วไงนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
อ่าประมาณนี้นะเพราะว่า
เพราะอะไรคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่ขายหมูเหมือนอย่างที่อาจารย์ประภาสเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะวันที่มันลงอ่ะมันไม่เปิดโอกาสให้คิดเลยนะแล้วที่สำคัญคือ
ใช่ ใช่เลย
เราจะเกิดอาการมือแข็ง
<chuckles> ไม่รู้จะ action ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จะ action ตอนไหน
เออ
แต่ว่าวันที่เราเห็นจากกำไรลงมาเป็นขาดทุนและราคาหุ้นตอบสนองแบบนี้อาจารย์
ครับ
อาจารย์เข้าไปดูต่อไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ดูครับดูครับก็หลักๆเนี่ยเท่าที่ศึกษานะครับคุณจอยก็หลักๆเนี่ยมันเกิดจากงี้ข้อแรกเนี่ยก็กระแสคนจีนเนี่ยมันมันเหมือนเป็นแฟชั่นมากๆคุณจอย
อืม
ที่คนจีนเข้ามาแห่มาซื้อสินค้าของไทยอ่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าจะเห็นเราจะสังเกตได้อยู่แล้วคุณจอยว่าคนจีนเนี่ยเขามีความนิยมสินค้าไทยแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เป็นยาหม่องบ้างใช่ไหมยาดมบ้างเดี๋ยวก็เป็นอะไรก็ไม่รู้แหละนี่หรอกไหมคุณจอยมันก็เวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นนะผมมองว่าตรงนี้มันเป็นกระแสอยู่แล้วข้อแรกอ่ามันเป็นกระแสอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วที่ถ้าคนจีนเนี่ยเขาเสื่อมความนิยมขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้รายได้หลักของธุรกิจซึ่งเป็นคนจีนเป็นหลักเนี่ยนะครับมันอาจจะลดลงอย่างมหาศาลได้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหลังจากที่ที่ตัวเอ่อ
ค่ะ อืม อืม
BEAUTY เนี่ยเอ่อเสียลูกค้าคนจีนไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็มันเกิดเรื่องออนไลน์ด้วยคุณคุณจอยคือ
ค่ะ
ตอนนั้นนะออนไลน์เนี่ยกระแสเริ่มมาแล้วปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยกระแสออนไลน์เริ่มมาแล้วแต่ยังไม่มากนะครับแต่เหตุผลเนี่ยที่ทำให้ BEAUTY อ่ะเริ่มขาดทุนในปีหกสามคือปีโควิดพอดี
อืม
นะก็หลักๆเนี่ยถ้าเราสังเกตกันดูนะถ้าจำกันได้นะคุณจอยคือปีโควิดเนี่ยปีสองพันยี่สิบเนี่ยเป็นปีที่เอ่อล็อกดาวน์ใช่ไหมฮะเดี๋ยว work from home learn from home พวกนี้มันทำให้กระแสออนไลน์เนี่ยคนใช้ออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในประเทศไทยอ่าแล้วปรากฏว่า
อืม
BEAUTY เองเนี่ยเขาก็อาจจะมีการปรับตัวเนี่ยช้ากว่าคนอื่นที่เริ่มใช้สื่อออนไลน์มากขึ้นในการที่ใช้อินฟลูเอนเซอร์ช่วยขายของหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย BEAUTY เนี่ยมีการปรับตัวค่อนข้างช้าก็เลยทำให้เป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยขาดทุนตั้งแต่จนวันนั้นอ่ะปีนั้นอ่ะเป็นต้นมาถึงตอนนี้
จนถึงทุกวันนี้เลย ก็ในเรื่องของการปรับตัวในในเชิงธุรกิจ
ใช่ครับถูกต้อง
แต่อีกหนึ่งเรื่องของ
ใช่ครับ
BEAUTY ที่จะคิดว่าใครที่ตามหุ้นตัวนี้อยู่เนี่ย จะรู้สึกเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือ เราตามในส่วนของผู้บริหารด้วย ผู้ถือหุ้นใหญ่
อาครับผม
เป็นหุ้นที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ แล้วก็ในฐานะผู้บริหารด้วยมีการขายออกเยอะมากๆคุณผู้ชม คุณคุณผู้ชมเคยได้ยินชื่อคุณหมอไหม
ใช่ครับ อา
<laughs> เอออันนั้นนะอันนั้นเป็นเคสอืม
คุณหมอสุวินเออ
เป็นเคสที่คุณพี่อาจารย์ประภาสให้ให้น้ำหนักแค่ไหนกับเวลาที่เราเห็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่เป็นผู้บริหารด้วยทยอยขายหุ้นออกมา
ครับ โอเคครับถามได้ดีมากคำถามนี้นะครับต้องบอกตรงๆนะครับว่าสำหรับนักลงทุน VI นะครับคุณจอยเราอะให้ความสำคัญสูงมากๆกับผู้ถือหุ้น
กับผู้บริหาร อืม
ใช่สูงมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราชอบบริษัทที่มีเจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยถือหุ้นในสัดส่วนเยอะๆชอบมากอ่ะภาษานักลงทุนเนี่ยเราเรียกว่า skin in the game ก็แปลว่าเขาเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ฝั่งเดียวกันกับเรากับนักลงทุน
อืม
อ่านึกออกใช่ไหมครับถ้าเขาถือหุ้นเยอะกว่าเราเนี่ยแปลว่าถ้าหุ้นขึ้นเขารวยกว่าเราเขาได้มากกว่าเรา
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ฝั่งเดียวกัน same side แต่ถ้าเขาเนี่ยมีหุ้นน้อยเนี่ยหุ้นจะขึ้นหรือลงเนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์ต่อเขาเห็นภาพไหมครับอ่าดังนั้นแน่นอนว่านักลงทุนจะไม่ชอบอยู่แล้วอ่าที่เจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยถือหุ้นน้อยๆนักลงทุนจะไม่ชอบมากๆจะไม่ชอบมากๆอ่าเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาจะทำเพื่อเราหรือเปล่านึกออกไหมครับ
อืม
อ่าประมาณนี้นะครับทีนี้แต่ในเคสเนี้ยผมว่ามันยิ่งกว่านั้นคือต้องบอกว่าการซื้อขายหุ้นของผู้บริหารเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเขาซื้ออย่างเดียวไม่ขายจะดีที่สุดอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่เคสนี้เป็นเคสที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเออเจ้าทางเจ้าของเนี่ยคุณหมอเนี่ยเขาขายเยอะมาก
อืม ค่ะ
ขายเยอะมากจากแบบ
เยอะเยอะขนาดไหนคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดดู ขายหุ้นออกรวมกันต่อเนื่องเป็นมูลค่า หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
เยอะจริงครับก็เอาถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับนะก็จากเดิมเนี่ยเขาถือหุ้นอยู่ประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยคุณจอย
ค่ะ
จนขายจนเหลือรวมกันกับกับครอบครัวเนี่ยเหลือสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหขายจนแบบเหมือนแบบนึกออกไหมเหมือนแบบเหมือนเรือกำลังจะแตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออประมาณเนี้ยแล้วขายหุ้นแบบเหมือนขายหุ้นหนีตายเนี่ยผมว่าสัญญาณเนี้ยเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากคุณจอยผมว่าอันเนี้ยชัดที่สุดละชัดกว่าทุกอย่างแล้วเพราะว่าว่าคือสัญญาณนี้ชัดจริงๆนะว่าถ้าเจ้าของเนี่ยขายหุ้นออกมาในปริมาณมากๆเนี่ยมันก็แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นทิศทางของธุรกิจว่ามันจะว่ามันจะดีในอนาคตอะนึกออกไหมถ้าเขาเห็นว่ามันดีในอนาคตเติบโตขึ้นไปอีกเป็นเท่าๆตัวเงี้ยเขาจะขายทำไมเยอะๆขนาดนี้ล่ะจริงไหมครับ
เรามองเป็นเจตนาดีได้ไหมอะ เจตนาดีที่อยากจะให้รายย่อยคนอื่นๆได้มีส่วนร่วมด้วยไง
อ่าคือจริงๆต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับว่าว่าคุณหมอเขาก็มาชี้แจงแหละนะครับว่าเอ้ยเนี่ยก็เหมือนบริษัทระดับโลกไงเหมือน Facebook เหมือน
<chuckles> อืม
Google ที่เนี่ยเจ้าของเนี่ยดูมาร์คซักเกอร์เบิร์กสิดูเอ่อบิลเกตสิบิลเกตเนี่ยถือหุ้น Microsoft ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองคุณจอย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือน้อยมากแต่ว่าผมคิดว่ามันคนละกรณีกัน
ค่ะ
ข้อแรกบริษัทระดับโลกเนี่ยเขาไม่ได้ขายหุ้นตัวเองคุณจอยเขาไม่ได้ขายส่วนใหญ่เนี่ยเขามันการที่หุ้นเขาว่าถูก dilute ลงเพราะเกิดจากการเพิ่มทุน
อืม
อ่านี่ข้อแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนกันก่อนนะคือเราดูแค่ snapshot ไม่ได้ว่าเฮ้ยเอ่อนักลงทุนระดับระดับโลกเนี่ยเขาถือหุ้นกันน้อยไม่ใช่ key point เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเกิดจากการเพิ่มทุนแล้วก็เอาเงินเพิ่มทุนเนี่ยมาขยายกิจการคุณจอยนึกออกไหมแต่การขายหุ้นของเจ้าของเนี่ยมันคือการเอาเวลเอาเงินเนี่ยเข้ากระเป๋าตัวเองมันไม่เหมือนกันนะ
อืม
เออมันไม่เหมือนกันนะมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะดังนั้นเคสนี้ก็เป็นเคสหนึ่งอีกเคสหนึ่งที่นักลงทุนเราเนี่ยเราก็ discuss กันในมุมนี้ว่าเอ๊ะมันมันอาจจะไม่ใช่หรือเปล่ามันอาจจะไม่ไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับหุ้นระดับโลกได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นต้นนะก็ดังนั้นก็ต้องดูเอ่อจุดประสงค์จริงๆว่าเอ่อแล้วมันการที่เจ้าของขายหุ้นเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อบริษัทยังไงจริงๆแล้วมันไม่เกิดเลยคุณจอย
อืม
เพราะเงินไม่ได้เข้าบริษัทไงถูกไหมครับเออ
อืม ค่ะ อ่านี่เป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถามอาจารย์ประภาสอีกทีหนึ่งนะคะว่าจุดในการที่เราจะ exit อยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าดูในงบการเงินนะคะเราจะเห็นตัวเลขของลูกหนี้การค้าที่มันโป่งขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปดูในในรายละเอียดย่อยๆเนี่ยจะเห็น
ใช่ครับ
inventory ที่อันเนี้ยช็อกกว่าอีก แล้วทุกคนก็บอกว่าเออ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น มันน่าจะเป็นสัญญาณสุดท้ายไหมคะอาจารย์อาจารย์ประภาส
ครับ ว่าว่ามันมันน่าจะมีปัญหาใช่ไหมครับนะก็คือผมคิดว่าก็มันก็หลายๆตัวเลขเนี่ยประกอบกันเลยนะทั้ง
ใช่
inventory ด้วยนะครับทั้งตัวลูกหนี้การค้าด้วยที่มันเพิ่มขึ้นอย่างอย่างมากนะครับนะทีนี้เคสนี้ก็เองเป็นหนึ่งเคสที่ผมคิดว่าเอ่อต้องบอกว่าอย่างที่บอกแหละว่าอ๋อมันมันมีตัวเลขตัวหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวเลขนี้จริงๆแล้วอันตรายมากคุณจอยอ่ะตัวเลขนี้คือเป็นตัวเลขที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับเอ่อผมจะเลื่อนให้ดูก่อนเขาเรียกว่า cash cycle นะ
อืม
cash cycle เนี่ยคือวงจรเงินสดนะครับเพื่อนๆลองฟังดูนะครับผมจะบอกอย่างนี้คุณจอยหุ้นนะครับที่มักจะมีปัญหาที่เราเคยพูดกันมาแล้วในอดีตนะคุณจอยนะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Stark เจ เค เอ็น หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับตัวล้วนแล้วแต่บริษัทเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีปัญหาที่ตัวเลขนี้ทั้งนั้นเลยตัวเลขนี้ทั้งนั้นเลย
อืม
อ่าครับตัวเลขนี้มันเรียกว่า cash cycle นะครับจะให้ดูตัวเลขนี้นี่คือ cash cycle คือบรรทัดที่ผมไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะครับนะจะเห็นได้ว่าปีหนึ่งเจ็ดคุณจอยครับ cash cycle เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด วัน
ค่ะ
เนี่ยบรรทัดล่างนะ หกเจ็ด วันนะครับก่อนหน้านั้นก็แบบสิบเก้าวันสามสิบวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเลขไม่ได้น่ากลัวมากแต่ปีหนึ่งแปดครับตัวเลขเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาสูงถึงร้อยวันครับตัวเลขนี้มันน่ากลัวยังไงมันน่ากลัวแบบนี้ตัวเลขนี้นะครับมันบ่งบอกถึงการมันบ่งบอกถึงเงินสดในบริษัทเนี่ยมันไหลออกจากกิจการมันไหลออกจากกิจการในหลากหลายมิติเช่นออกทางลูกหนี้ลูกหนี้เพิ่มอ่าลูกหนี้เพิ่มสองออกทางสินค้าคงเหลือเพิ่มอ่าสามจ่ายเจ้าหนี้เร็วขึ้นจ่ายเจ้าหนี้เร็วขึ้นซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างผิดปกติ
อืม อืม
ค่อนข้างผิดปกติซึ่งในเคสเนี้ยนะครับจริงๆก็ต้องบอกต้องบอกว่าอยากให้ดูตัวเลข inventory นะครับบรรทัดหนึ่งร้อยแปดสิบนี่คือ inventory inventory day เนี่ยเขาเพิ่มจากหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วันเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็เพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับซึ่งตัวเลขเนี้ยการที่จู่ๆเนี่ยลองคิดตามผมนะว่าสินค้าเนี่ยที่เป็นตัวครีมเนี่ยนะครับอายุมันก็อาจจะสักเต็มที่นะสองปี
ค่ะ อืม
ก็หมดอายุใช่ไหมฮะก็ต้องทิ้งใช่ไหมฮะดังนั้นการที่ inventory เนี่ยเพิ่มขึ้นแบบผิดปกติเนี่ยมันค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆและคิดคิดดูนะครับว่า inventory เนี่ยเพิ่มขึ้นในขณะที่จากประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี่ครึ่งปีแล้วนะ
อืม
อ่าจากแค่ สามสี่ เดือนใช่ไหมฮะเป็นครึ่งปีตัวเลขนี้ถือว่าผิดปกติแล้ว
ค่ะ
แสดงว่าสินค้าเนี่ยมันกองอยู่ในสต็อกเราอะนานมากขึ้นจาก สามสี่ เดือนเนี่ยเป็นครึ่งปี อ่าลองนึกภาพดูว่าถ้าเราเนี่ยไปซื้อสินค้านะเอาง่ายๆพอนะไปซื้อผลไม้หรือไปซื้อของตามเซเว่นก็ได้คุณจอยแล้วเราคลิกดูไอ้วันหมดอายุอ่ะปรากฏอ้าววันนี้แล้วเราอยากซื้อไหมคุณจอย
ไม่ อืม <chuckles>
ไม่อยากซื้อนะ
ค่ะ
โดยธรรมชาติแล้วมันแปลว่าสินค้าตัวเนี้ยคนซื้อเนี่ยฮะจะมองว่าเอ้ยสินค้ามันขายไม่ค่อยดีหรือเปล่าหนึ่ง
อืมใช่ จะมองว่าสินค้าขายไม่ดี
สองเนี่ย ใช่พอยิ่งคนซื้อบอกว่ามองว่าจะขายไม่ค่อยดีเนี่ยก็ไม่ค่อยกล้าซื้อ
อืม
ใช่ไหมครับอ่าอย่างก็ส่งผลเรื่องข้อนี้ด้วยนะครับรวมถึงการจ่ายเงินเจ้าหนี้ด้วยก็เร็วขึ้นด้วยอย่างผิดปกติคุณจอยเช่นจากหนึ่งร้อยสามสิบสองวันเนี่ยเห็นไหมร้อยกว่าวันตลอดเลยครับเหลือแปดสิบสี่วัน
อืม
จ่ายเร็วขึ้นอีก
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันคือยิ่งยิ่งเหมือนกับว่าทำให้เงินเนี่ยมันไหลออกนอกบริษัทมากขึ้น
อืม
อ่าซึ่งสุดท้ายมันจะส่งผลทำให้บริษัทเนี่ยขาดสภาพคล่องได้ในอนาคตดังนั้นตัวเลขนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัวเลขนะครับของ
อืม
cash cycle เนี่ยมีทิศทางที่เป็นขาขึ้นแล้วเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดมากๆจากเดิมนะ หกเจ็ด วันถือว่าดีมากๆสามสิบวันก็ยอดเยี่ยมแต่หลักร้อยวันเนี่ยมันทำให้ธุรกิจเนี่ยต้องเสียเงินมหาศาลเนี่ยไปการหนุนธุรกิจเนี่ยเพื่อหมุนในธุรกิจเพิ่มมากขึ้นมากอันนี้ผมว่าเป็นตัวเลขที่อันตรายมากๆอย่างสตาร์กเนี่ยตัวเลขนะก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องดังนั้นตัวเลขนะถ้าเพิ่มขึ้นแบบ sharply คือแบบขึ้นแบบโหเป็นแบบชันแบบเนี้ยผมว่าเป็นสัญญาณเตือนที่อันตรายมากๆครับ
อืม อันนี้เราดูในเรื่องของประเด็นข่าว เราดูในเรื่องของสัญญาณเตือนนะคะ สุดท้ายอยากถามอาจารย์ว่า
ครับ
อย่างตัวของเคสเนี้ยค่ะ ตอนที่เราจะ exit หรือตอนที่เราเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
จุด exit ของเราคือจุดเอะแรก ก็คือเราเริ่มเห็นเรื่องของลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งวงจรเงินสดเริ่มมี
ครับ
เริ่มมีตัวเลขแบบนี้ หรือ
ใช่
ไปเรื่องของกำไรกำไรกำไรอยู่ เอาอีกปีนึงขาดทุน
ครับ
หรือข้อที่สามคือ
โอเค
ถือมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ เอาขาดทุนก็ยังยอมเราให้โอกาสเขากลับเนื้อกลับตัวได้ในไตรมาสถัดไป
อุ้ย
แต่เห็นผู้บริหาร
อุ้ย
<chuckles> แต่เห็นผู้บริหารเริ่มมีการขาย ถ้าเป็นอาจารย์ประภาสในมุมของอาจารย์นะคะ
ครับ
จุด exit ของเราคือตรงไหน
อือหือผมว่าถ้าจะทุกจุดเลยนะ <laughs> ที่ว่าเอามาเมื่อกี้
<chuckles>
คือคือผมว่าที่ชัดๆของผมนะตอนที่ลูกหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็ยังไม่ออกนะคุณจอยก็ต้องยอมรับนะว่าผมก็ยังรู้สึกว่ายังยังรู้สึกว่ายังไงดีอ่ะก็ยังรู้สึกแบบเหมือน
อืม
yellow flag อะ yellow flag อะแต่ยังไม่ red flag อ่าแต่ตอนที่ผมตัดสินใจขายจริงอ่ะข้อแรกเนี่ยของผมคือตอนที่ยอดขายลด
อืม อืม
อ่าที่ที่ที่งบยังไม่ออกนะคุณจอยงบยังไม่ออกอ่าแต่เริ่มมีเพื่อนๆที่เราไปที่เขาไปเช็คละเอียดละเอียดอะไรเงี้ยเขาเริ่มมาอัปเดตกันว่าเอ้ยยอดขายมันมันน่าจะ drop นะดูมัน drop จาก คิว หนึ่ง เยอะนะอะไรแบบอย่างเงี้ยเป็นต้น drop ไป คิว สี่ เยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นจังหวะนั้นน่ะที่เราเริ่ม scuttlebutt ต่างหากว่า
ค่ะ
เราเห็นว่ายอดขายเนี่ยมันมันเริ่ม drop ทำให้นักลงทุนเนี่ยไอ้พวกเราเนี่ยก็เริ่มกังวลกันแล้วว่าถ้ายอดขาย drop เนี่ยในขณะที่ราคาหุ้นนะคุณจอยมันแบกรับความคาดหวังสูงมากๆสูงมากๆทำให้ผมว่ามันก็ขายล็อกกำไรไว้ก่อนผมว่ามันก็
อืม
safe กว่า safe ที่สุดนั้นสำหรับผมเนี่ยคือจุดขายคือจุดนี้นะแต่ว่าสมมุติถ้าเราเนี่ยไม่เห็นข้อมูลนี้แล้วกันนะถ้าเราไม่เห็นข้อมูลนี้ผมว่าอีกจุดหนึ่งอ่ะก็คือตอนที่ เจ้าของขายหุ้นคุณจอย
อืม
อันเนี้ยในจากประสบการณ์คือชัดสุดๆคุณจอยว่าถ้าเจ้าของขายหุ้นในปริมาณมากๆนะครับคุณจอย ในปริมาณมากๆนะครับผมว่าอันเนี้ยชัดมาก เนี่ยแล้วเราลองดูสิมันเป็นอย่างเงี้ยทุกเคสเลยนะ ที่เจ้าของขายมากๆอ่ะอย่าง เจ เค เอ็น เงี้ยคุณแอนก็ขายหุ้นออกมามหาศาลเลยนะ ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ก่อนเพิ่มทุนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็เห็นภาพพวกนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆว่าถ้าเจ้าของขายออกมาเยอะๆอ่ะขนาดเจ้าของอ่ะยังไม่อยากได้หุ้นตัวเองเลยอ่ะคุณจอย
อืม
แล้วเราก็ไม่ควรจะเข้าไปไหมอ่ะใช่ไหมครับแต่ต้องขอเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าต้องแบบขายในปริมาณมากๆด้วยนะครับ
อืม มากแบบมีนัยยะ
ในทางกลับกันเนี่ยถ้า
คุณผู้ชมเช็คได้เพราะว่ามีประกาศจากกลต.ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่แล้วว่า
ใช่ ใช่
ผู้บริหารซื้อขายหุ้นเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ ใช่
อันนี้ตัวเลขเปิดเผย เช็คได้ถ้าเกิดยิ่งเรามีหุ้นเขาอยู่ควรจะต้องดู
ใช่ครับ ใช่
ควรจะต้องเช็คดู
ใช่ครับเช็คทุกวันได้ยิ่งดี
แวบๆดูก็ได้ว่าขาย <laughs> แล้วถ้าวันไหนเขาขายออกมาอันนี้ให้ให้เอ๊ะดังๆเลยนะคะ อย่างที่อาจารย์ประภาสว่า
เอ๊ะดังๆเลยใช่ ใช่ครับเพราะว่าในทางกลับกันนะคุณจอยจังหวะซื้อก็เป็นเช่นเดียวกันนะ
<laughs> ค่ะ อืม
ผมเคยซื้อหุ้นนะครับตามผู้บริหารเหมือนกันนะคุณจอยแต่เราเราต้องบอกว่าเราตามธุรกิจมาอยู่แล้วนะแต่ว่า
ค่ะ
เจ้าของซื้อทีแบบพันล้านอย่างเงี้ยคุณจอยสองพันล้านอย่างเงี้ย เออเห็นภาพก็มีนัยสำคัญเหมือนกันจริงไหมครับ
อืม อืม
อย่างเงี้ยเออเนี่ยผมว่ามันก็เป็น
อ่ะ
indicator หนึ่งที่แบบง่ายแล้วก็ค่อนข้าง confirm นะครับว่าถ้าเจ้าของอยากได้หุ้นเยอะๆซื้อเยอะๆนะต้องซื้อเยอะๆด้วยนะถ้าแบบซื้อแค่ล้านสองล้านอย่างเงี้ยไม่
อืม
significant เงี้ยก็ไม่ไม่อาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะ
ค่ะ สุดท้ายให้อาจารย์ประภาสฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงว่าเราได้อะไรบ้างจากเคสของ Beauty ที่เราคุยกันวันนี้ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับก็ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่านะครับการลงทุนเนี่ยมันก็ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นเติบโตนะครับก็เราเนี่ยต้องระมัดระวังความเสี่ยงเนี่ยมากๆเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าการที่ราคาหุ้นมันขึ้นสูงมากๆเนี่ยมันแบกรับความคาดหวังในอนาคตเนี่ยอาจจะแบบไกลมากหรือว่าสูงมากๆหลายปีทำให้เราเนี่ยต้องต้องระวังว่าถ้าเกิดบริษัทเนี่ยสะดุดเมื่อไหร่นะครับ เอ่อตลาดเนี่ยพร้อมจะทำโทษอย่างรุนแรงทันทีซึ่งในเคสนี้ราคาหุ้นก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับราคาเนี่ยปรับตัวลงมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ อ่ะ นี่ก็ฝากด้วยสำหรับเคสของ Beauty ในวันนี้นะคะ แต่แอบแถมไว้นิดนึง ที่อาจารย์ประภาสเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือการมี community นักลงทุนที่มีคุณภาพด้วย อันนี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามชมอยู่ใน SET Zoom in ก็ติดตามเรานะคะ เราพยายามที่จะสร้าง community นักลงทุนที่มีคุณภาพด้วย ชวนคุณผู้ชมมาอยู่เป็น community นี้ด้วยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ประภาสมากค่ะ
ยินดีครับผมมากครับ
สวัสดีค่ะ